เมืองรอสรอบนะคะ ตอนนี้ ที่นี่ไม่มีหิมะเลยนะคะ หิมะไม่ตกเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเขตที่น้องอยู่เขตชานเมืองอาจจะมีแล้วก็เขต เมืองหลวงนะคะ ตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าที่โปแลนด์นะคะทุกคน เห็นด้านหลังไหมคะ วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลง หิมะลงตั้งแต่เมื่อวานนะคะทุกคน อยู่ๆหิมะก็ ตกไม่รู้ว่า หิมะจะเริ่มตกอีกครั้งหรือว่าหิมะมาลานะคะทุกคน อากาศเริ่มเย็นอีกครั้งนะคะ อันนี้คือหลักฐานการ หลังจากหิมะตกนะคะนี่คือวันที่สองแล้วนะคะ นี่คือวันที่สองแล้วนะคะทุกคน นู่นดูหิมะนี่ อันนี้บริเวณบ้านนะคะหลังจากเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะคะ ผ่านมาได้ประมาณอาทิตย์ สองอาทิตย์นะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะคะตอนนี้หิมะมาอีกแล้ว อันนี้คือในเขตต่างจังหวัดนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องจะพาไปดู ในเมืองรอสรอบนะคะเมืองที่น้องทำงานนะคะ อันนี้เขตในเมืองรอสรอบนะคะไม่มีหิมะเลยค่ะทุกคน ที่เมืองรอสรอบไม่มีหิมะเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเมืองหลวงนะคะ มีหิมะเยอะมากเลยนะคะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละเมืองอาจจะอยู่ติดกับภูเขาอะไรอย่างนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ผู้คนเขาไม่ใส่มาสก์กันแล้วนะคะจะเห็น ว่าที่โปแลนด์เขาไม่ใส่มาสก์ขึ้นรถบัสอะไรแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อากาศสองสามวันนี้ก็ ก็หนาวนิดหน่อย แต่พอประมาณอีกประมาณสองสามวันข้างหน้าอากาศก็จะกลับมาอุ่นอีกครั้งนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอ ไปทำงานนะคะรถมาแล้วค่ะ รถมาแล้วไปขี่รถกันนะคะทุกคน